วันนี้อยากกินเส้นน่ะ
อ๋อนี่อยากกินเส้น
เออ
มีไก่ฉีกด้วย
เขาอยากกินข้าว
ก่อนน่ะเขาก็จดมาให้อย่าง
กูอยากกินหมี่ไก่ฉีก
แล้วพ่อ
ใส่น้ำพริกกากหมู
แล้วอ่ะลองให้ชื่ออะไรนะเราอ่ะ
ดับ
พี่ดับลองร้องให้ฟังหน่อย
มึงจะกินอะไรนะ
มี
มีไก่ฉีกใส่น้ำพริกกากหมู
อ่ะ
มีไก่ฉีกใส่น้ำพริกกากหมู แล้วก็ใส่ปลาทูอีกหนึ่งเข่ง กูแถมปลาทูให้มึงด้วย
แม่งกินปลาทูด้วยเป็นไง
มึงทำไปได้ยังไงวะ
เอาสูตรใหม่กูไงกูแถมปลาทูให้มึงด้วย
เออ แล้วกูก็ทนฟังไปได้ด้วย
มีใช่ไหม
เราร้องเล็งด้วย
มีน้ำพริกกากหมู
เฮ้ยทำไมนึกนานจังวะ
มีน้ำพริกกากหมูก็ได้จะทำให้ดีแถมปลาทูให้ด้วยนี่
เฮ้ย กูไม่กินปลาทู
เพื่อน้องผมให้พี่ดับเขา
อ๋อมันทำให้กู
กินให้เต็มที่
มันแถมให้
อิ่มท้อง
ไก่ฉีกกูอะ
เออ
ข้าวเกรียบก็รสชาติรับรองเลิศล้ำ
จะกินข้าวเกรียบอีก
พ่อยาหมูยืนตีขิม
จะอร่อยไหมเนี่ย
เชิญพ่อมาชิมสักคำ
ไอเด็ดเฮ้ย
ทำข้าวมาให้
อ้าว